เอาเดี๋ยวนี้ผมมาอยู่บ้านของอัน
พี่สาว
พี่สาวเนาะพี่สาวของอันศิริพร อันเดี๋ยวนี้เพิ่นไปไสได้ก่อเหรอ เดี๋ยวนี้
อันศิริพรน่ะ
ครับ
เพิ่นไปนอร์เวย์
นอร์เวย์
ค่ะ เพิ่นไป เพิ่นไปหลาย
หมู่บ้านหมู่ก้อนไปเห็นอยู่ในเฟซเนาะ
ค่ะ เพิ่นเพิ่น
ผมบอกว่าผมบ่เข้าใจว่ามันไว้ไว้ติซะดอก
เพิ่นลงไว้ก่อนค่ะบ่ค่ะ เพิ่นลงไว้ก่อน
เอออันเกี่ยวกับวัดเพิ่นสร้าง สร้างมาได้จักปีแล้วเหรอ
เลาสร้างมาหั้น แต่มันมีแต่เก่าอยู่แล้วเนาะค่ะ เลาเพิ่งมาสร้างบ่แม่นสองสามปีนี่บ่ นี่แหละ อยู่นี่ล่ะ
ตอน ตอนที่แรกผมติดตามกันศิริพร ตั้งแต่ช่วงเพิ่นนั่นถือเลขตะกี้เนาะ
ค่ะ
ตอนไปบนอยู่ศาล อยู่สนวดวัดดุง
ค่ะ
เจ็ดมื้อเจ็ดคืนปีพศตอนใดก่อ
โอ้ บ่ได้จำนำเลาเด้อบาดนี้
ปีห้าเจ็ดบ่
เลาไปหลายปีแล้วแหมเลาไปเรียนกันสองสามปีมา
ปีห้าเจ็ดห้าหก
หลังจากที่เพิ่น
บ่อันเพิ่นไป
เพิ่นฉลองนี่แล้วเพิ่นก็ไปฉลองเพิ่นต่อแก้บนวันที่หก
เพิ่นแก้บนแก้บนแม่นเจ็ดมื้อบ่
วันที่หกทุกปี
บ่อันงวดนั้นบ่แม่นเจ็ดมื้อบ่ไปลำอยู่สนวด
บ่
ไปแสดง
ปีละเทื่อค่ะ
บ่อันงวดแรกเลยผมติดตามอยู่
บ่มีนะ มีปีละเทื่อ แต่ว่าต้องไปทุกปี
อืมไปปีละเที่ยวติแต่บ่ปีปีแรกๆนะนะ
ค่ะ
ผมเห็นผมก็ไปประจำอยู่หันอยู่แต่กี้
บ่
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าผมก็ติดตามมาในบาดนี้ สร้างระยะปีหึ
นี่ติ แต่ว่าสร้าง อั่น พญานาคเราก็สร้างปีนี้เริ่มสร้าง
บ่
ปู่ศรีสุทโธนี่บ่แม่นได้สองสามปีแล้วบ่
อัน
สร้างเป็นภาพใหญ่ใหญ่รูป
เป็นรูปมัน
ใหญ่ใหญ่น่ะ
รูป นาคปกเนาะ
ค่ะ ได้
อันนั้นสร้างหลายปีแล้ว
ค่ะ
ประมาณจักปีเอา
มัน พ.ศ. เท่าใดเพิ่นเขียนไว้หั้นล่ะ ก็ลืมเบิ่ง
อืมอืม คันว่าซั่นเดี๋ยวจักอีกจักหน่อย
จั่งไปเบิ่งค่ะเพิ่นเขียนไว้อยู่
ครับครับ อืม อัน
แต่ฉลองมานี่
ซื้อซื้อหยังก่อหือ
ฉันนี่บ่
ครับ
แม่บนค่ะ
แม่บุญนามสกุล
อำเคน
ครับ บัดเฮามีพี่น้องจักคน
มีนำกันเก้าพู้นแหล้ว <laughs> ค่ะ
เก้าบ่ ไปอยู่ไสแน่ล่ะบัดนี้
แถวนี้แม่นหมดค่ะ
บ่
บ่มีผู้ใดแยกแยะไปอยู่ไสนี่หมู่บ้านนี่แม่นเบิด
อยู่อยู่ อ๋ออยู่นี่เนาะ ครับครับ
ค่ะ หมู่บ้านนั่น
อันนี้ลูกสาวบ่
คุ้มสว่าง อันนี้หลานสาว
บ่ <laughs> ขอโทษลืมเอาเอา
เสียผู้หนึ่ง บ่ขาดจักมื้อ
เอาคัน เอาคันว่าซั่นผมก็สิ
ค่ะ
ไปบ่รบกวนหลายดอก
ค่ะ
ผมก็สิพาไปเบิ่งไปติดตาม
<laughs> ค่ะ
มองกันครับ ครับ
<laughs> มันก็เป็นอยู่จั่งซี้